แล้วก็ได้ฤกษ์มาตัดทริปชุมพรนะคะ ที่เราไปสอบ Scubility กันนะคะ ก็อันนี้เราจะมาเริ่มต้นตั้งแต่การเก็บของเลยดีกว่าว่ามันเยอะมากแค่ไหน อันนี้ไปเร็วๆเลยดีกว่าว่า โอเค อันนี้คือ gear bag ของเรานะ แล้วก็นี่คือขั้นตอนการเก็บของของเราค่ะ และเดี๋ยวเราจะ skip มาชุมพรเลยค่ะ ก็มาถึงชุมพรนะคะ ก็ Happy Birthday พี่ฝนกันก่อนเลยค่ะ เป็นหนึ่งในนักดำน้ำของเรานะคะ ที่เราเนี่ยได้ buddy คู่กับพี่เขานะคะ ในวันแรกค่ะของการสอบ
อันนี้ย้อนหลังนะ
สิ่งที่เราอยากบอกในทริปนี้คือพี่ฝนเนี่ยโชคดีมากเลยนะคะ
รอบหนึ่งบนเรือคูณ ดูอย่างดีเลย
มาดำน้ำกับเราแล้ว เจอฉลามวาฬเลย เย้ อันนี้คือ overclaim นิดนึง โอเค ต่อมานะคะ เราก็หิ้วกาแฟนะคะ จากร้านของเรามาด้วยนะคะ แล้วก็เอามาให้ทุกคนบนเรือและในทริปของเราได้ทานกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปลงเรือเนี่ย ก็มีการโดบกาแฟกันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ชา
ยินดีต้อนรับสู่ชุมพร Diving Center นะครับ ก็ขอแนะนำตัวผมชื่อน้ำมนต์นะครับ เป็น staff บนเรือลำนี้นะครับ แล้วก็จะมีน้องฟิวนะครับคอยช่วยพี่ๆนะครับมีผมมีน้องฟิวช่วยพี่ๆบนเรือนะ
แน่นอนค่ะพอขึ้นเรือมาแล้วเนี่ย boat manager ของเรานะคะก็จะมาบีบการใช้งาน
ครับ แล้วก็ มีงาน กับเรือ
แล้วก็
นะครับ เรือลำนี้นะ
เรือ dive site ทุกอย่างให้เราฟังค่ะ
ครับชื่อว่าเรือเอ็ม วีสามนะครับ สามารถบรรจุ
โดยที่การโดดน้ำลงมานะคะ คือเราเนี่ยที่เป็น buddy เนี่ยต้องโดดลงมาก่อนนะคะ เพื่อรอรับ นักดำน้ำที่ พิการนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้มาดูใต้น้ำด้วยนะคะ แล้วก็รอรับเขานะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแบบผิวน้ำแรง หรือว่าอาการจมแล้วก็ไม่ลอยอย่างเงี้ยค่ะ เราจะได้ทำให้เขาเนี่ยปลอดภัยมากขึ้นนะคะ นี่คือการช่วยเหลือครั้งแรกนะคะ หรือว่าเริ่มแรกเลยหลังจากที่โดดน้ำลงมานะคะ เราต้องรีบไปคว้าตัวเขาไว้ให้ทันนะคะ แล้วก็จับเขาเติม บี ซี ให้ตัวลอยขึ้นมาอยู่ตรงผิวน้ำนะคะ ต้องบอกว่าในทุกการดำน้ำเนี่ยไม่ใช่แค่ว่ามีบัดดี้ ที่คอยดูแลผู้พิการอย่างเดียวนะคะ ทางเราเนี่ยก็มีคุณครูนะคะ คอยควบคุมกำกับการสอนและการดำน้ำในตลอดทริปค่ะ ความสุขของการดำน้ำเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมายค่ะ มันคือการที่เราได้เห็นอะไรสิ่งต่างๆ แบบได้ explore the world ประมาณนี้ แล้วก็ความสุขของเราที่เราได้มาดำครั้งนี้เนี่ย มันก็คือการเก็บ memory ให้ทุกๆคน แล้วก็สามารถดูแลคนอื่นไปได้ด้วยนะคะ มันเป็นทริปที่เราคิดว่าแบบ เฮ้ย มันใจฟูมากอะ อยากบอกว่าทริปที่เราไปเนี่ยน้ำค่อนข้างใสนะคะ แล้วก็ดำค่อนข้างง่าย ทำให้ทั้งการสอบและการดูแลนักดำน้ำท่านอื่นเนี่ยค่อนข้างไปได้ด้วยดีค่ะ ส่วนอันนี้ไป dive site ที่สองนะคะ เรือป่ากระโดดลงมาก็เจอฉลามวาฬเลยค่ะ อันนี้จริงๆแล้วมีเรือ free dive นะคะ วนมาบอกว่ามีฉลามวาฬอยู่ตรงนี้สองตัวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูฟุตถัดไปกันเลยดีกว่า บอกเลยว่ามันเป็น footage ที่น้ำตาไหล แล้วก็ใจฟูมากจริงๆ มันไม่ใช่แค่เจอฉลามวาฬนะ แต่มันเป็น memory ที่ดีมากๆ สิ่งหนึ่งคือสิ่งที่เราเห็นฉลามวาฬที่อยู่ใกล้ๆตรงหน้าค่ะ เราไม่อยากให้มี memory แค่เราคนเดียว พี่ฝนที่กระโดดน้ำตามมาทีหลัง พร้อมกับแฟนของเขานะคะ พี่โอ๊ต ก็มี memory นี้ได้เห็นฉลามวาฬไปพร้อมๆกันแล้วคู่กันค่ะ แต่มันยังไม่หมดแค่บน surface นะคะ มันมีข้างใต้อีกค่ะ ที่เราอะอยากให้ทุกคนได้ดู คือมันดีมากจริงๆและอันนี้นะคะ คือทุกคนอะจะต้องไต่เชือกลงไป คือเราอะเป็นคนที่มีกล้องเนาะกับเพื่อนของเราพี่เมย์ แล้วก็เราเนี่ยก็เลยอาสาที่จะเก็บ footage ทั้งหมดที่เป็น memory ให้กับทุกคนนะคะ อันนี้คือความวุ่นวายคือ เอ่อ คุณอูเนี่ย มิสเตอร์อูเนี่ย คือแทงหลุดค่ะ ครูหมีเนี่ยก็เลยต้องรีบเข้าไปช่วยนะคะ คือค่อนข้างจะชุลมุนนิดนึง แต่บอกเลยว่า memory นี้คือ the best มาก คือฉลามวาฬทั้งหมดสองตัวว่ายวนกัน เราก็มารู้แล้วว่าความรู้สึกของเราอ่ะ มันน่าจะอยู่ใน footage วิดีโอเนี้ยแหละ ที่ทุกคนจะได้เห็นพร้อมๆกัน นอกจากฉลามวาฬสองตัวเนี้ย มันมีอะไรมากกว่านี้อีก ที่แบบมีเพลงรักอ่ะ ขึ้นมาเลย
เพราะฉันคิดว่าเพลงรัก ที่มอบให้เธอนั้น มันควรจะมีได้แค่เพลงเดียวเท่านั้นพอ หากว่ามีมากเกินไป คำหวานซึ้งใดๆอาจจะทำให้ความหมายน้อยลงไป เช่นเดียวกับคำว่ารักหากพูดบ่อยๆครั้ง
คือใช่ไหมล่ะทุกคน แล้วก็อันนี้นะคะ ที่ เราก็มาวุ่นวายนะคะ หนีปลาวัวกันค่ะ ครูหมีนะคะ ก็สู้กับปลาวัว แต่ว่าทุกคนก็คือหนีแล้วทิ้งครูเลย <laughs> คือเราอะตามปิดท้ายอยู่ ก็ได้ยินเสียงใครกรี๊ดเนี่ยแหละ ก็เลยเอ๊ะ มันมีอะไร ก็เลยแพนกล้องไปเจอเลยค่ะ ช็อตเด็ดๆ สู้ปลาวัว จะบอกว่าเป็นการดำน้ำครั้งแรกที่ทำให้เราสัมผัสถึงคำว่า ดำน้ำให้ช้า แล้ว enjoy moment ที่มันอยู่ตรงหน้าเรา อันนี้ก็เป็นการสอบ Advanced นะคะสำหรับพี่ฝนนะคะ เป็นการฝึกใช้เข็มทิศค่ะ เราก็เป็นคนที่ backup ช่วยพี่ฝนนะคะ แต่หลักๆก็จะเป็นพี่โอ๊ตค่ะ แฟนพี่ฝนในการช่วยสอบครั้งนี้ และนี่พี่ท็อปนะคะ เพิ่งเรียนจบ Rescue มาหมาดๆเลยค่ะ ก็มาเป็น buddy นะคะ ให้พี่ภูมินะคะ แล้วก็พี่โบค่ะ ในทริปนี้จะมีผู้พิการสองท่านนะคะ ที่เป็นผู้พิการทางสายตา แล้วก็มาดำน้ำด้วยกันกับเราค่ะ จากในทริปนี้นะคะ คนที่เป็น buddy อะค่ะ คือถือว่าก็ต้องเป็นคนที่เสียสละระดับหนึ่งอยู่เหมือนกันนะ นอกจากนี้อะ มันทำให้เราได้เห็นว่าแบบ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งอะ เรา เกิด ไม่ครบขึ้นมา จะมีคนที่เขาดูแลเราแบบนี้ หรือว่าพาเราดำน้ำแบบนี้บ้างไหม เรารู้เลยปะ ไม่จำเป็นเลยด้วย ว่าเราจะต้องเจอตัวอะไรที่มันว้าวมากอะ การแค่ที่เราได้มาดำน้ำด้วยกัน ได้ฝึก skill ทุกอย่าง ถ่ายรูปมือเดียว ได้ถ่ายรูปคนอื่นอะ มันโคตรดีเลยเว้ย อันเนี้ยเสร็จเรียบร้อยละ รู้สึกว่ามันดีมาก ไม่เหนื่อยเลยอะ รู้สึกว่าแบบการดำน้ำและการกลับเข้าฝั่งครั้งเนี้ย คือมันเป็นอะไรที่ดีมาก ดำน้ำแค่สองวันนะ แต่ดีสุดๆอะ อาหารแล้วก็ที่พักเนี่ย เราทานกันที่ชุมพรคาบาน่าเลย แล้วก็พักกันที่ชุมพรคาบาน่าเลย คือวันที่สองเนี่ย คือเขาก็มีห้องน้ำให้เราเนี่ยได้อาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านด้วย หมดไปกับวันแรกที่ดีมากๆ เตรียมตัวไปพักผ่อน แล้วต่อกันวันที่สองค่ะ ส่วนวันที่สองเนี่ย เราก็มาเฉลยกันว่าเราเนี่ยได้เป็น buddy ของพี่ภูมิค่ะ ผู้พิการทางสายตาอีกท่านหนึ่ง วันนี้เราก็มาสอนที่จะดูแลเขา take care เขา อยากจะบอกเลยว่าการเป็น buddy หรือการช่วยเหลือคนพิการเนี่ย ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ ง่ายกว่าคนปกติด้วยซ้ำ อย่างที่บอกค่ะ มือนึงก็ต้องดูเขา มือนึงก็ต้องถ่ายรูปเก็บ memory ไปด้วย บอกเลยว่าท้าทายสุดๆ แต่ว่าพอเก็บรูปออกมาดูฟุตแล้วว่ามันดีไม่ไหว ต้องบอกงี้ก่อนนะคะ ด้วยความที่ว่าถึงแม้เขาจะเป็นผู้พิการทางสายตามองไม่เห็น แต่ว่าบางอย่างเนี่ย คือเราก็ต้องรีเช็คก่อนว่ามันสามารถสัมผัสได้บ้าง เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายนะคะ
นี่เราถ่ายวิดีโอให้
ทุกคนพร้อมนะครับ
พอกลับถึงฝั่งเนี่ย เราก็ต้องดูแลเขาไปยันที่พักเลยนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยเดินกลับหรือว่า ไปถึงที่หมายอย่างสวัสดิภาพค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะขอเก็บเป็นการนั่งเรือนะคะ ดิงกี้ เพื่อกลับเข้าฝั่งค่ะ จริงๆแบบมันปลอดภัยมากๆเลยนะ แล้วก็บริการทุกอย่างอะดีมากๆเลยอะ ไม่ได้ลำบากเลยถึงแม้สัมภาระของเราจะเยอะก็ตาม ฟุตมันอาจจะสลับกันหน่อยนะ เพราะว่ามันเยอะมากอะ ก็เลยวางผิดวางถูกแบบขึ้นเรือลงเรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ก็มันอยู่ในประมาณเนี้ยแหละ เธอ แต่ฉันอยากให้เห็นรอยยิ้มและความสุขของทุกคนอะ คือแบบมันอยู่ในนี้หมดแล้วเว้ยแก
อ่า อ่า นะ อ่า ก็ยินดีกับ Scubility Advanced Adventure ใหม่สองท่านด้วยนะครับ
เอ
อ่าฮะอ่า แล้วก็ Rescue Diver นะครับ
เอ
อ่าแล้วก็ อ่าได้ buddy รุ่นหนึ่ง อี พี สอง น้องสปอย นะ
สุดท้ายนี้นะคะ ก่อนปิดคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณครูมัสซีนะคะ ครูหมี แล้วก็ครูปูค่ะ ที่เป็น lead ในครั้งนี้ บอกเลยว่ามันเป็นทริปที่ดีมากๆอ่ะ คือเราอยากมีทริปที่มันฮีลใจแบบนี้อีก แล้วขอบคุณ buddy ของเราที่ไปไหนไปกันดำน้ำเกือบทุกที่แล้วนะคะ ก็คือพี่เมย์นั่นเองค่ะ ยังไงก็ขอฝาก May I Dive ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอฝากทริปครูมัสซี แล้วก็คุณครูหมีด้วยค่ะ
กระเป๋าสีฟ้า
สุดท้ายนี้ขอให้ดำน้ำอย่างมีความสุขนะคะทุกคน